สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กะ เอาเว้าเบิ่งกันนะ ท่านศรีสมัย มื้อนี้เฮ็ดหยังเกาะ
มื้อนี้แขกกันตัดหญ้าข้าวครับ
เออ ตัดใบข้าว
หญ้าข้าวท่านพิสิทธิ์ อาน้อย
เออ เอาย่างไปเบิ่งกันนะ พี่น้องเฮาจักคนละ 20 ขึ้นบ่
มื้อนี้ก็หลายอยู่
ทีมงาน บอกไปเลย ลงยูทูบแล้ว
มื้อนี้ก็หลายอยู่ครับ
เออ หลาย
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เออ แม่ครัว 25 คน
12 แม่ครัว กลุ่มแม่ครัวพร้อม
เออ เอาอะไรเนี่ยพ่อผู้ชาย เสร็จละใบ นี่แบบแมวนี่บ่ เปียไงดี
หลายกระดกกระเดีย
ฮะ เออ เขางามละ
เขาไปตัดแล้ว
จังน้อยก็แตกกอขึ้นดอก จังน้อยก็แตกกอขึ้นดอก เออ บรรยากาศเด้อพี่น้อง อยู่นำท่งนำท่า บรรยากาศ
โอ้ แล้ว เออ ว่าเท่าไหร่เว้ยนั่น
เออ แน่นอน แน่นอน พ่อใหญ่ศรีสมัยก็กำลังดู ใส่ก็ไปดาวเครื่องใหม่มาเด้อ มางานนี้โดยเฉพาะ จะบ่นแจป้ายเลย
เออ งานสตาร์ทบ่ติด ย่านบ่ได้เฮ็ดนำหมู่
เออ นั่น ทั้งเทียมมันมาบักเร่งได้เครื่องสี่จังหวะ
ตัดไอ้น้ำมันหมด
เออ
มันก็บ่หมดจักเทื่อแหละ
เออ
สตาร์ทบ่ติดยังอยู่หั่น
เออ
ศูนย์นี่ฮ้อนเครื่องตัดหญ้าทั้งเทื่อมันเมื่อย มันนานหมด
ทีมงานผู้ใหญ่บ้านครับ <laughs> โอ้ แสดงว่าเป็นพ่อคุ้ยมาด้วย เม็ดข้าวยังติดปาก <laughs> เต้นออกลูกพี่ เออ เออ พุ่น ใส่ละอัน ยาดองอยู่ใส่เหรอ ยาดองมา พ่อใหญ่ไหมถามหายาดอง <laughs> เออ เอายาดองมา ยาดอง มากระทืบโล่งๆ กระทืบมา ผู้ใหญ่ใจก็ถาม <laughs> เออ เอา ร่วมทีมครับพี่น้อง เออ พี่น้องป้องปายอย่ามาใกล้ข่อยละ ข่อยแฮงบ่มีมนต์มีกลละ <laughs> ไปลุงทวนไปเอายาดองมา โอ้ย ข่อยบ่ได้กินนำหมู่เด้
ออกเครื่องใหม่ด้วยนี่
มีแต่ผู้ออกเครื่องใหม่เด้นี่ เออ
ออกเครื่องใหม่ได้ค่อยมาเย็น
เท่าไหร่ก่อนนั่น
ฮะ
เท่าไหร่ก่อนนั่น
25
โอ้
มันก็ไปด้วยเจ็ด
เออ เออ อย่ามากั้งใกล้บัก 900 ข่อยเด้อนี่ <laughs> 900 เท่านี้นี่ นี่ละบัก 900 ข่อย เออ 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 เท่าไหร่ก่อน 2,300 1,900 เออ ยังทนป่านนี้ซั่น เออ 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 อันอยู่ราศี 1,900 อยู่บน 3,000 ได้ 4 ปี 5 ปีเลยเด้ นะ 3,000 บวกค่ารถอีกเป็น 3,500 <laughs> อยู่บนบ่ถืกก็แล้วกันล่ะ ของอุบลมันต้องแพงกว่าหมู่
ว่าตัดเนี่ยอะไรอย่างกันได้บ้างเนี่ย
โอ้ย โอ้ย พอ เออ นี่ของแท้ โอ้ ลูกชมรมเครื่องตัดหญ้า เออ นอนหยังหรอ โอ้ย บ่แม่นขันบ่ถืก
เดี๋ยวไป
มันสิเกี่ยวกับใบใส่ใบ